สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินอาหารอาหารบ้านเฮาอีกแล้วเด้อจ้า อาหารเช้าของเฮา กินง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเราค่ะ อันนี้ก็เป็นทอดปลาสลิดนะคะ ทอดปลาสลิด ต้มไข่ค่ะ ต้มไข่ยางมะตูม อันนี้ก็ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุก นึ่งเห็ดนะคะ นึ่งเห็ดนางฟ้า กินกับลาบปลาดุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริมไอ้ลิ้นไม้ ริมฟ้า ลิ้นฟ้า ริมไม้ แล้วแต่บ้านใดสิเอิ้นนะคะเนาะ อาหารซ้ำนี่แหละค่ะ กินนำกันสามสี่คนค่ะ อีสานบ้านเฮาต้มไข่ ลาบปลาดุก ทอด ทอดปลาสลิดนะคะเนาะ นึ่งเห็ดกับป่น แล้วก็สิมีไอ้บักริมไม้นะคะ ผลไม้ก็สิเป็นกล้วย อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังล่ะ หลานเพิ่นเอามาค่ะ อืม อืม ก็สิเป็นอาหารจำพวกปลาไข่นะคะ ปลาไข่ อืม อืม มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไผคิดบ่ออกกินลาบปลาดุกกับผักเลยค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุก อืม มากินแซ่บๆนำกันตามอีสานบ้านเฮา อืม อืม มีกล้วย แล้วก็ผลไม้อีกอย่างหนึ่ง จำชื่อบ่ได้หลานเพิ่นเอามาให้ค่ะ อืม อ่า นี่อาหารบ้านๆเฮา มากินนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ลาบปลาดุกค่ะ คุยเอาโลดกับข้าวเหนียว ต้มไข่ อืม แล้วก็ทอดปลาสลิดนำแหน่นะคะ มา มากินนำกัน มากินนำกัน แซ่บๆ อืม ค่ะเด้อค่ะ เบิ่งไปแล้วก็ฝากติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจนำกันไปนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ค่ะ